คำที่ว่าศาสนานั่นเป็นกิริยาหรือเป็นอาการอันหนึ่งที่ออกมาจากธรรมแท้เมื่อแยกออกมาเป็นคำพูดเป็นอาการคือเป็นคำสอนไม่ว่าจะเป็นพระสูตรพระวิน,นัยหรือพระปรมัาิเป็นอาการแห่งธรรมทั้งนั้น คำรรศาสนาคือคำต่างสอนถ้ามีเพียงเท่านี้ก็ไม่ซึงแต่คำต่างสอนนี้ออกมาจากธรรมแท้ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบสิ่งที่พระองค์ทรงครองอยู่ภายในพระไคยนั่นแหละคือธรรมแท้ดังที่เทศเมื่อคือนนี้แล้วลท่านนำอาการ คือท่านแยกเป็นอาการออกมาในทางเหตุคือวิธีการปฏิบัติต่อตนเองเพื่อความสุขหรือเพื่อความสงบสุขเป็นชั้นๆเข้าไปจนกระทั่งถึงทำแท้ถ้าไม่มีปฏิปทาคือเครื่องดำเนินก็ไม่สามารถที่จะ เข้าถึงความสงบสุขเป็นลำดับลำดับจนกระทั่งถึงความสุขอันสุดยอดได้คำว่าผลก็เป็นอาการอันหนึ่งคือเป็นชื่อแห่งธรรมน,นั้นๆที่ปรากฏอยู่ในจิตใจตามขั้นตามภูมิของใจที่เรียกว่าธรรมแท้เป็นลำดับลำดับขึ้นไปดังที่ท่านว่าโซดาปฏิผล สกิทาคาผลอนาคาผลอรหัต,ตผลนี่เป็นธรรมแท้คือแท้เข้าไปโดยเป็นตามขั้นแห่งธรรมที่ผู้สําเร็จหรือผู้บรรลุได้เข้าถึงท,ทํามธรรมขั้นนั้นๆที่เรียกว่าธรรมแท้ส่วนคชื่อว่าสโสดาสกิธานาคาอารหัตอันนี้เป็นอาการอันหนึ่งออกมา ท่านแสดงผลก็เป็นอาการทั้งนั้นเนี่ยอันผลที่แท้จริงก็คือใจเป็นผู้ครองใจเป็นผู้รู้ผู้เห็นเป็นสมบัติของใจติดกับใจดะนั้นเมื่อพูดถึงว่า,าศาสนาหรือว่า,าศาสนาธรรมจึงไม่ค่อยซึ้งเพราะเป็นอาการออกมาแล้วไม่ใช่ตัวจริง แต่เมื่อในปฏิบัติเข้าไปโดยลำดับจนปรากฏผลขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติเป็นชั้นๆน,น,นั่นแลจึงจะค่อยปรากฏผลที่ปฏิบัติจากตามาศาสนธรรมภายในจิตใจของเปิดศาสนธรรมฝ่ายเหตุก็เปรียบเหมือนเครื่องมือทำมาน ถ้ามีแต่เครื่องมือจะมีมากน้อยเพียงใดก็ตามของเต็มอยู่ในบ้านในเรือนก็ไม่สําเร็จประโยชน์ถ้าผู้เป็นเจ้าของไม่นําเครื่องมือนั้นประ,ประกอบไปทํางานตามหน้าที่ของเครื่องมือนั้นที่จะรึงใช้ในกิจการอันใดตามและตามความประหลาดของตนเครื่องมือนั้นจึงจะสําเร็จ ทำให้สําเร็จประโยชน์แก่ผู้ทําขึ้นมาเป็นลําดับเช่นเครื่องมือสร้างบ้านสร้างเรือนอย่างนี้เป็นต้นาศาสนาธรรมจะมีแต่คําพูดมีแต่การศึกษาเรียนจดจำม,มาไว้มากน้อยเพียงไรก็ตามก็เอามาทิ้งที่จิตใจของเราคือความจำเท่านั้นก็ไม่เกิดผลเกิดประโยชน์อะไรต้องอาศัย าาการปฏิบัติตามสิ่งที่จำมาแล้วนั้นๆจนเกิดผลขึ้นมาภายในจิตใจของตนนั่นจะชื่อว่าเป็นผลที่สำเร็จขึ้นมาจากการปฏิบัติธรรมเช่นเดียวกับบ้านเรือนเป็นต้นที่สำเร็จมาจากเครื่องมือที่เราเป็นผู้นำไปใช้ด้วยเหตุนี้เราจึงไม่ควรจะ เอาเครื่องมือที่ได้รับการศึกษาเล่าเรียนหรืออ่านในหนังสือพุทธศาสนาเล่มใดก็าตามมาทิ้งไว้กับความจำเฉยๆแล้วถือความจำนั้นเป็นสมบัติของตนโดยมีแต่ชื่อโดยมีแต่เงาให้ปรากฏตัวเลยนั้นไม่ถูกต้องสิ่งที่ถูกที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ก็คือการปฏิบัติท่านสอนว่าอย่างไรก็ปฏิบัติตามนั้นเฉเพาะอย่างยิ่งสอนให้รักษาจิตใจซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเป็นตัวเหตุอันยิ่งใหญ่ภายในตัวของเราเราควรจะระมัดระวังรักษาจิตนี้จิตนี้มีสิ่งสลับซับซ้อนนับไม่ถ้วน เต็มไปหมดภา,ายในดวงใจเป็นจุสัญญาอารมณ์ต่างๆไว้เต็มไปหมดจนมองหาดวงใจแท้ไม่ปรากฏมีแต่สิ่งจอมปลอมทั้งนั้นคิดออกมาในแง่ใดก็ตามมีตั้งแต่เรื่องจอมปลอมเมื่อเราได้พิสูจน์ตามหลักจิตะภาวนาแล้วเราจะได้ทราบสิ่งจอมปลอมทั้งหลายที่แสดงออกมาจากใจโดยลำดับลำดับ จนนับไม่ถ้วนว่าเรื่องอะไรบ้างความเป็นทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าสิ่งที่บรรจุอยู่ภายในจิตใจนั้นมันมีมากการแสดงออกแห่งสิ่งที่บรรจุอยู่ภายในจิตใจนั้นอึงไม่มีที่สิ้นสุดคิดได้วันยั่งข่ำคืนยั่งรุ่งตลอดการไม่มีวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่มีวันพระวันโกนไม่มีเดือนทีนะเดือนปีนาะทีโมงไม่มีอยายบท ที่จิตจะไม่คิดร้นแล้วแต่คิดเรื่องเหลวไหลหาสาระแก่นสารที่ตนจะพึงได้อาศัยให้เป็นความร่มเย็นภายใจิตใจไม่ค่อยมีทั้งนี้เพราะสิ่งเหล่านี้ออกมาจากสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ออกมาจากสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยที่ฝังอยู่ภายในจิตใจของเรามีํานมานกขนาดที่ว่าคิดทั้งวันทั้งคืนก็ไม่หมดไม่จบ คิดเท่าไรก็สั่งสมผลเข้าไปในที่นั่นอีกมันจะหมดจะสิ้นไปได้อย่างไรเพราะความคิดนี้เป็นความผิดสิ่งที่ไม่เป็นท่านั้นให้เพิ่มตัวขึ้นมาภายในใจิตใจหมุนเยนกันไปหมุนเยินกันมาอยู่เช่นนี้จึงไม่มีเวลาจบสิ้นลงได้ถ้าเราจะปล่อยให้เป็นไปตามความคิดความนึกธรรมนาข้องมันแล้วจะมีแต่ความหมุนเยนไปเพื่อสั่งสมกิเลสขึ้นมากแล้ว ควสมความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความคิดความปรุงนี้มากมายกายกองภายในจิตใจเนี่ยจิตหาความสงบหาความร่มเย็นไม่ได้เพราะสิ่งที่ร้อนมีอยู่ภายในใจไปอยู่ที่ไหนจึงร้อนนั่งอยู่ก็ร้อนเดินอยู่ก็ร้อนนอนอยู่ก็ร้อนเว้นแต่ขณะที่หลับไปเท่านั้นในยาบททั้งสี่หรือสานเที่ใดมีแต่ความร้อนเพราะจิตไม่มีอียาบท เป็นความร้อนอยู่ในหลักธรรมชาติของตนเพราะสิ่งที่ทําให้ร้อนมันมีอยู่ภายในจิตท่านถึงสอนให้ชําระท่านจึงสอนให้ระง,งับท่านจึงสอนให้พิจารณาหรือไข้ควรกระแสะของจิตที่คิดออกออกมาแต่และสิ่งไน้อย่างว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วจะได้ก่นกรองความคิดความเห็นนั้นด้วยสติด้วยปัญญาอันเป็นทางตำรา,ป,าปราบตามสิ่งเหล่านี้ให้หมดสิ้นลงไปโดยลำดับ นักปราชญ์ท่านถือกันยิ่งนะักนักปราชญ์ท่านสงวนจิตใจมากยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกในวันคืนหนึ่งหนึ่งเราพอมีเวลาที่จะปฏิบัติต่อตนเองแม้จะมีงานมากเพียงไรก็ตามสำคัญอยู่ที่ความสนใจความใคร่ต่อ การประพฤติปฏิบัติกิจกรรมจัดสิ่งไม่ดีออกจากจิตใจเราพอทำได้แม้แต่เราเขียนหนังสือหรือทำงานอะไรอยู่ความคิดที่เคยคิดเคยปรุงทำไมจึงคิดได้ปรุงได้แล้วความคิดที่เป็นอัดเป็นทำทำไมจะคิดไม่ได้คิดได้ด้วยกันในข้อนี้เราจะเห็นได้อย่างชัดชัด โดยไม่มีความสงสัยอะไรเลยนั้นตอนเมื่อสติปัญญาออกเข้าเดินตามหลักธรรมชาติของตนที่เรียกว่าอัตโนมัติจะอยู่ที่ใดก็ตามสติปัญญาจะทำหน้าที่ปราบปรามกิเลสอยู่ตลอดไม่ว่ายืนไม่ว่าเดินนั่งนอนเว้นเสียสลับเท่านั้นนอกจากนั้นไม่มีว่างสติปัญญาจะไม่ทำงานในการปราบกิเลสนี่ เหตุที่จะเป็นเช่นนี้ได้เพราะอะไรก็เพราะความฝึกฝนความอบรมอยู่เสมอสืบต่อเนื่องกันโดยลำดับลำดาจนกลายเป็นสติที่มีความสืบต่อเนื่องกันเป็นลำดับและปัญญาสืบเนื่องกันเป็นลำดับเช่นเกันมีเรื่องของวัตจักรที่หมุนเวียนอยู่ภายในจิตใจของเหล่านี้มันหมุนเวียนมานานไม่ทราบว่ากี่กับกี่กันจนกระทั่งพอตัวแล้ว แสดงตัวออกมาโดยอตัตโนมัติคือความคิดความปรุงต่างๆเราไม่ต้องตั้งอกตั้งใจมันคิดปรุงขึ้นมาได้หมดเรื่องอดีตจะกกี่วันกี่ปีกี่เดือนในกระทบลูกเสียงกยลิก่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆดีชั่วนำมาครุ่นมาคิดมาวุ่นมาวายอยู่ภายในจิตใจของตนทั้งๆท,งท,งท,งที่บางครั้งเราก็ คิดหนาละอาใจไม่อยากให้มันคิดแต่มันก็ยังคิดได้คิดอยู่ตลอดเวลานี่เพราะความเคยชินทางธรรมชาตินี้จะบังคับให้คิดหรือไม่ก็ตามเป็นความเคยชินแล้วจ่อมคิดได้ธรรมดาธรรมดาจะทําการงานอะไรอยู่ยังไงก็ตา่างความคิดนี้เป็นไปได้ตามธรรมชาติทั้งมันเพราะความเคยตัวจนกลายเป็นความเคยชินเป็นอัตโนมัติขึ้นมาในทาง ในทางนี้ท่นี้สติปัญญาของเราเบื้องต้นก็ล้มลุกคุกคานจนเกิดความอิจนาละอาใจก็มีในบางครั้งแม้จะไม่มากก็พอจับความรู้สึกของตนได้ไม่ว่าท่านผู้ใดแม้แต่ท่านผู้สําเร็จสิ่งเสร็จไปนังพระพุทธเจ้าลูกษาพระสาวกท่านเมื่อกิเลสยังมีอยู่ภายในจิตใจแล้วย่อมจะมีทางคิดอิจฉาละอาใจในบางครั้งได้เช่นเดียวกับเราทั้งหลาย เป็นแต่เพียงว่าท่านคิดไปชั่วการแล้วกระงับกันได้หรือดับกันลงได้ไม่นานเมื่อเราได้พยายามอยู่โดยสม่ำเสมอมากน้อยตามกำลังความสามารถของตนด้วยการอบรมโดยการพยายามรักษาจิตจิตเมื่อได้รับการอบรมได้รับการ รักษาดูแลอยู่เสมอย่อมจะปลอดภัยไปเรื่อยๆแม้จะมีสิ่งมากระทบกระเทือนพติสตังก็พอมีขึ้นเช่นบางบางครั้งที่เกิดความไม่พอใจในเรื่องอะไรหรือในบุคคลใดแต่ก่อนเราไม่ทราบเราถือความโมโหโทโสความไม่พอใจนั้นเป็นเป็นเราอย่างเต็มตัวถาไมาในโมหโหเต็มที่เหมือนกับว่าเรานี่ขาดไป ทะโมโหโทโศกโกรธแค้นในเขาวันยังคำนั่นแหละคือเราเป็นเราทั้งคนวันนั้นเราเป็นเราทั้งคนเราไม่ทราบว่าเป็นกิเลสทั้งตัวนี่ต่อเมื่อเราได้มารับการอบรมด้วยสติให้สราบวาสิ่งนั้นชั่วสิ่งนี้ดีไปโดยลํำดับแล้วพอเกิดความไม่สบายใจขึ้นมาหรือหงุดหงิดขึ้นมาโกรธขึ้นมา,นมาใน เกี่ยวกับเรื่องใดหรือบุคคลใดก็าตามจะเป็นการสะเทือนจิตใจให้สติรับทราบทันทีว่าอ้อนี่เราโกรธได้อย่างไงแม้จะระงับดับมันยังไม่ได้ขนาดนั่นกวาตามสติเราก็ยังมีว่านี่เราโกรธแสดงว่าเรานี่ไม่ชอบความโกรธแต่เพราะกําลังของความโกรธมันเคยตัวม,มันรวดเร็วยิ่งกว่าเรามันก็สแสดงตัวขึ้นมาได้ทั้งๆท,ที่รู้รู้อยู่ด้วยสตินี่ นี่มันผิดกันอย่างนี้คนที่ได้รับการอบรมกับไมไ่รับการอบรมผู้ไม่ได้รับการอบรมเลยนั่นถือความโลภความโกรธความหลงเป็นตัวทั้งตัวเต็มร้อยเปอร์เซนตวันไหนได้โลภวันไหนได้โกรธได้หลงลืมตัวไปวันยั่งค่าแล้ววันนั้นเป็นคนทั้งคนเต็มตัวเป็นคนร้อยเปอร์เซนตไม่กรท้องในส่วนใดเป็นเราทั้งคนทีเดียวเป็นเจ้าอํานาจวาสนาเพราะ ได้โกรธให้เขาเป็นต้นนี่คือผู้ไม่ได้อบรมความรู้สึกเป็นเช่นนั้นแต่เมื่อได้รับการอบรมแล้วคำที่ว่าเป็นคนทั้งคนเพราะความโลภความโกรธควาหลงสแสดงตัวขึ้นมานั้นกลับเห็นมาเป็นความผิดของตัวมแม้จะระงรับไม่ได้นะขณะนั้นก็ยังทราบได้อย่างชัดๆว่านี่เราผิดไปเราเผลอไป เราผิดไปแล้วพยายามแก้ไขไม่ได้ในขณะนั้นก็ได้ในวาระต่อไปไมันได้นี่แม้จะยังไม่ได้ในขณะนั้นหรือวาระต่อไปยังไม่ได้นานไปกว่านั้นจนกระทั่งมันระงับลงไปด้วยการพยายามหลายครั้งลหลายหนแม้เช่นนั้นเราก็ยังได้เห็นโทษของตัวไม่น่าเลยไปโกรธเขาทำไมไปเครียดใน้นเขาทำไมเรื่องเช่นนั้นคนเช่นนั้น เราพยายามหาความดีความโกรธไม่ใช่เป็นของดีเขาโกรธให้เราโมโหโทโสให้เราเรายังไม่พอใจเหตุใดเราจึงแสดงความไม่พอใจซึ่งเป็นสิ่งที่ใครไม่ปรารถนาเลยต่อเขาได้เรานี่แสดงว่าเราก็ผิดมากมายสุดเสียใจตนเองนักนี่คือผู้อบรมธรรมะเป็นอย่างนี้เห็นโทษในสิ่งที่เป็นโทษจริงเห็นคุณในสิ่งที่เป็นคุณไม่ได้เห็นคุณในสิ่งที่เป็นโทษ เหมือนนัว่าที่ว่าโกรธเขาแล้วว่าตัวเป็นคนเต็มคนอย่างนี้พอได้อบรมไปอบรมไปนานๆสติสตังค่อยดีปัญญาค่อยรวดเร็วขึ้นโดยลําดับสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ค่อยจะมากระทบคือไม่ค่อยจะเกิดความกระทบภายในจิตใจของตนแม้สิ่งภายนอกจะเข้ามาสัมผัสหรือเขาพูดกระแทกแดกดันอะไรก็ตามเราจะพอมีสติจับยัง้ง รู้เรื่องรู้ราวของเรื่องนั้นกับเรื่องเราที่จะออกรับกันหรือจะออกโดนกันบ้างชนกันบ้างอ่ะกระทบกระเทือนกันนั่นเองกับเขาได้พอสมควรและมีความละเอียดเข้าไปโดยลนะจนกระทั่งพอแสดงความมุ่นิดขึ้นมาไม่ภายในใจรู้ทันทีว่าความมุ่นิดนี้คือตัวโทษซึ่งเกิดขึ้นแล้วกับเราเวลานี้่ เมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นโทษโด้วยโดยความเป็นโทษของมันแล้วย่อมชื่อว่าเป็นผู้เห็นชอบแล้วพยายามละจนได้ต่อไปสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ปรากฏขึ้นมาแต่เราได้อย่างง่ายดายแล้วค่อยหมดไปหมดไปนี่แหละจิตค่อยสะอาดไปด้วยวิธีการชำระการรักษาการระ,ระวังอย่างนี้โดยลำดับลำดับนี่แหละคือจิตมีเจ้าของ คือมีสติปัญญาคอยระมัดระวังสติปัญญาเป็นเรื่องของธรรมเมื่อมีอยู่ในจุดใดงานใดงานนั้นย่อมเป็นชิ้นเป็นอันไม่ค่อยผิดค่อยพลาดนอกจากเป็นสิ่งที่เหลือวิสัยของสติปัญญาจริงๆถ้าอยู่ในวงของสติปัญญาตัวแล้วไม่ค่อยพลาดเพราะนำมาใช้อยู่เสมอคนที่ไม่มีสติไม่มีปัญญานั้นย่อมจะพลาดไปเรื่อยๆไม่ว่าอะไรจนเป็นความเคยชิน เพียงเท่านี้ก็พอจะทราบความเคยกินของการรักษาใจเราด้วยการอบรมมีอะไรมากระทบกระเทือนในระยะนี้เราทราบได้ง่ายกว่าระยะที่เรายังไม่เคยอบรมเลยจนกระทั่งสติปัญญามีภูมิที่จะออกทำหน้าที่การงานโดยลำพังตัวเองได้ซึ่งไม่ต้องบังคับบัญ,บญชาใดๆด้วยแล้ว นั่นยิ่งมีความคล่องแคล่วแก้วกล้าต่อสิ่งทั้งหลายที่เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งๆท,ที่สิ่งเหล่านั้นก็เป็นต้นเหตุอันหนึ่งที่จะให้กิเลสเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราแต่มันก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะจิตใจมีสติปัญญาครอบหรือรักษาอยู่ตลอดเวลาและหมุนตัวเพื่อแก้เพื่อไขเพื่อถอดเพื่อถอนสิ่งภายในที่มีอยู่แล้วให้หมดสิ้นไปเดิมดับและพยายามกําจัดสิ่งภายนอกที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสติปัญญา รอบด้านเนี่ท่านเรียกว่าท่านรบกับข่าศึกทั้งกลางวันกลางคืนเมื่อมีกำลังสามารถโดยอัตโนมัติแล้วดูที่ไหนก็เป็นความเพียรทั้งนั้นถอดถอนกิเหลสหรือฆ่าฟันหันแหลกที่เลสแหลกไปหมดไม่ว่าจะนั่งจะยดืนจะเดินจะนอนมีแต่ท่าค่าทีเลสให้หลุด ลอยไปจากใจเรื่อยๆแล้วกิเลสมันจะมีมาจากไหนเมื่อมีแต่การทําลายไม่มีการส่งเสริมก็หมดไปหมดไปผลสุดท้ายก็เป็นใจอิสระเต็มตัวคำว่าอิสระนี้ได้แก่ความไม่อยู่ในบังคับบัญชาของสิ่งใดขึ้นชื่อว่าสมมุติในโลกทั้งสามนี้เป็นอิสระโดยหลักธรรมชาติของตน คือเป็นจิตล้วนล้วนไม่มีอะไรเข้าแทรกสิงเลยนี่ผลที่เกิดขึ้นมาจากการตะเกียบตะกายล้มลุกคลานตั้งแต่เบื้องตน้นจนกระทั่งถึงจุดนี้ล้วนแล้วแต่เกิดจากการอบรมทั้งนั้นทุกก็ยอมรับสุขก,ก็ยอมรับเราเดินทางจะให้สม่ำเสมอไปโดยถ่ายเดียวไม่ได้แม้แต่ทางลาดยางก็ยังสูงสูงต่ำต่ำตาม,ตาม,ตามเนินตามที่ดุ ทีดอนการปฏิบัติธรรมก็ย่อมมีที่สูงที่ต่ำมีลำบากมีสะดวกสบายเช่นเดียวกันแต่ทางอยู่ที่ตรงนี้เราจะแยกแยะเดินลัดตัดไปที่อื่นเป็นไปไม่ได้ต้องไปตรงแนวที่ตรงนี้จะยากลำบากต้องผ่านที่ตรงนี้มัติมาตรงไหนก็เดินตามมัชถิมามัชิมาพาขึ้นขึ้นพาลงลงอ้าวที่เลสพาขึ้นขึ้นไล่ที่เลสตามที่เลศ กิเลสพาลงเหวลงบ่อตามขุดตามค้นตามฟาดฟันหันแหลกอา้าวกิเลสลงไหนตามฟันกิเลสนะเพราะเห็นไรเพราะกิเลสเป็นของที่ลุ่มลุ่มดอนดองสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนแต่มันอยู่บนหัวใจขดเมื่อสติปัญญาผิกขึ้นมาพอแก่การแก้ไขหรือพอแก่การติดตามปราบปรามกันได้แล้ว กิเลสเคลื่อนที่ไปไหนปัญญาเคลื่อนไปด้วยอา้าวขึ้นสูงสูงด้วยลงต่ำต่ำด้วยเอาจนกิเลสตายไม่มีอะไรเหลือพันธะใจแล้วปัญญาถึงจะปล่อยปล่อยมือปล่อยมือเป็นลําดับลำดับดตัวไหนตายปล่อยไว้ตัวไหนไม่ตายตามห้าตามพันจนแหลกไปหมดนั่นนักรบของพระพุทธ,ธเจ้าพุทธสาวกท่านเป็นอย่างนั้นเราก็เป็นพุทธสาวกคนหนึ่งลูกศิษถา,าคตด้วยความเป็นพุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกาจะได้แก่ใครอุบาสกอุบาสิกาครั้งนั้นกับครั้งนี้เป็นคนเหมือนกันรับพระอุวาทคําสั่งสอนจากพระพุทธเจ้าคือาศาสนธรรมของพระองค์เช่นเดียวกันนํามาแก้ไขดัดแปลงหรือปราบปรามกิเลสซึ่งเป็นประเภทเดียวกันกับขั้งพุทธกาลที่มีอยู่แต่ข้างโน,น้นให้หมดสินประจากใจกิเลสข้างโน้นกับั้งนี้กลัวทําด้วยกัน ทำครั้งนี้กับทำครั้งโน้นมีอำนาจที่จะปราบตามกิเลสได้ด้วยกันจึงไม่มีลายผิดกันนอกจากว่ากิเลสมันหาอุบายหรือคนอุบายต่างๆหลอกเราให้หลงเชื่อตามมันแล้วก็เห็นธรรมเป็นกิเลสไปเท่านั้นถ้าเห็นธรรมเป็นเห็นเห็นธรรมกิเลสหรือหรือเห็นกิเลสเป็นธรรมถ้าเห็นกิเลสเป็นธรรมแล้วเราก็ไม่รู้สึกตัว ปล่อยให้มันกล่อมทั้งวันทั้งคืนเดินเดินดน,นั่งนอนกล่อมด้วยผลที่มันป้อนออกมาให้เราก็มีแต่ความทุกข์ความไม่สบายกายไม่สบายใจบน่นเพราะเป็นทางระบายออกแห่งทุกข์ความจริงความบ่นไม่ใช่ทางระบายทุกข์เนี่ยถ้าว่าการบน่นว่าทุกข์เป็นการระบายทุกข์ใครทั้งโลกบ่นได้เดีวยวกันเพราะปากมีนี่พูดได้่อื่นบ่นให้ทุกข์ทำไมจะบ่นไม่ได้ถ้ามันที่เหลสกมันกลัวด้วยการบน่น มันคิปหายไปหมดแล้วแต่ที่เรสไม่หลุดลอยไปเพราะความบน่นนอกจากการปฏิบัติกำจัดมันด้วยกำลังฝีมือของเรานี้เท่านั้นที่เรสถึงจักตัวกำจัดลงที่ตรงนี้สุขอะไรก็ไม่เท่าสุขใจสุขใจสุขสวัสดีไหมว่าปีใหม่ปีเก่า ถูกในโลกสวัสดีปีใหม่พอปีเก่ามาแล้วทุกทั้งๆในปีใหม่ก็ทุกหักตั้งความหวังไว้ปีใหม่จะมีความถุกอย,างงาอย่างนู้นอย่างนี้คาดกันไปยุ่งเลยไปหมดถึงวันปีใหม่แล้วโอ้ส่งสอข้อสอยกันยุ่งหมดสอกสอก็มีตัวหนังสือตัวใจไม่ไม่ส่อก็อถอยไม่ส่อขอสส่งความถุกนี่ มันอยู่ภายในน,นี่เอาสอรกระสอตร,รงนี้นะจะไปสอรกระสอวันนั้นปีนี้ยุ่งไปจะไปหาเกาเดี๋ยวมันถลอกหมดไม่คันเอาเกาตรงมันคันเนี่ยมันคุกอยู่ที่ตรงไหนคันอยู่ที่ตรงนั้นเกากันลงที่ตรงนั้นแก้ตรงนี้ตรงที่ตรงนั้นสอคอจะมีอยู่ที่ตรงนั้นเนี่ยเกิดขึ้นที่นั่นนี่เป็นสอคอทำพุทพธศาสนาเป็นความที่ถูกต้องที่โลกเขาทํานั้นก็ไม่ได้ผิด แต่เราแยกอน,นั้นมาเพื่อสอนเราคือโอปนัจิโกเราว่าตำหนิตีเตียนโลกเขาที่ทํามาเป็นประเพณีนิยมจิตใจมีความรุ่นเริงมันเทิงงปในแง่ในซึ่งไม่ผิดจากคตหมายบ้านเมืองก็เป็นความดีโลกมีอย่างนั้นไม่ว่าโลกไหนๆต้อมีความรุ่นเริงมันเทิงมีความหวังุ่วมกันแต่ถ้าจะพิจารณาหรือคิดไปในแง่เดียวเท่านั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ย้อนหน้าย้อนหลัง นี่การอธิบายถึงเรื่องสพสนั้นย้อนพม่าเราก็เพื่อจะเห็นสพสภายในสกสภายนอกอืสกสภายในก็ได้แก่ส่งความสุขให้แก่ใจด้วยการประพฤติปฏิบัติการจักจิ่งที่มัวหมองหรือรบกวนจิตใจนั้นให้ห่างไปโดยลำหนักมีความสุขแทรกขึ้นมาได้เดิลหนักจนความสุขเกิดขึ้นภายในจิตใจเป็นสพสขึ้นภายในจิตใจ ยู่ที่ไหนก็สบายปีใหม่ปีเก่าสบายเดือนใหม่เดือนเก่าสบายทั้งนั้นเพราะทุกข์หมดไปจากใจแล้วจะไม่สบายยังไงคนเราที่เป็นทุกข์ก็เพราะทุกข์มันมีเป็นเจ้าเรือนอยู่ภายในใจเมื่อทุกข์หมดไปสุขก็เป็นเจ้าเรือนเหนะือเท่านั้นเองน,นี่เป็นจุดสําคัญการแสดงธรรมก็เห็นมาสมควรวันนี้เอาละยอดเันค็นี้